สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เราจะไปที่ไหนกันนะครับ
เชิญครับ
ขอครับ
ควายชมพูครับ
เอาหมายถึงที่ที่เราจะไปชื่อควายชมพู
เราจะไปดูควายสีชมพูครับ
เอาไม่ใช่คนนี้เหรอควายสีชมพู
อ๋อนี่มิกกี้เมาส์ครับ
พี่บอมเคยไปไหมครับ10 กว่าปี10 กว่าปีไม่ได้ไป
ไม่เคยไปเลย
นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกครับ
ก็ผมก็ไปครั้งแรกเหมือนกันนะครับได้ข่าวว่าเป็นร้านกาแฟใช่ไหม
ใช่ครับเป็นแลนด์มาร์คที่สวยมากมีคิงคองมีรูปปั้นใหญ่ๆเยอะแยะ
อ๋อที่มีปูหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับไปพิสูจน์กัน
มีฝนด้วยครับวันนี้
วันนี้มีฝนนะครับ
ใครใส่เสื้อขาวนี่เรียบร้อยครับ
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตท.ป่าแดดนะครับ เป็นปั๊มใหม่นะมีที่จอดจักรยานด้วย ก็มีหลายไซส์ให้เลือกครับ แล้วแต่ครับใครเล็กก็ไซส์เล็กนะครับ
ของไง
วัดตามขนาดนะ
ของไง
ก็ตอนนี้เราใกล้ถึง ร้านควายชมพูนะครับ ก็ ข้างหลังมีกระติกน้ำตกก็ครับก็ไม่เป็นไรครับก็มารอที่ควายชมพู
ควายชมพู
หัวลากนี่ได้ยินนะครับแต่ว่าไม่เบาเลย ก็ตอนนี้ก็อีกประมาณ
แล้วเนี่ย
หลักกิโลใหญ่ๆนี่นะครับ อันนี้ก็
อันนี้ยอดยาหยี
ยอดยาหยี
โว้นะควายชมพูนะ
อันนี้ก็สวยนะแต่ว่าเป้าหมายเราคือ
ควายชมพู
ควายชมพูอ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นโอ้มีลิงนะครับ ควายตัวหลวง อ๋อ
ไม่ใช่กูสัตว์
อ๋อ
เขาบอกควายที่กองมาหาเลย
มีพระรามหรือเปล่าเนี่ย พระรามอยู่บนควายนะครับ ควายชมพูกาแฟสดอาหารนะครับ ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกัน ครับ ก็ปั่นจากพะเยามาได้67 กิโลนะครับ ก็ไม่ได้ไกลมาก กำลังดีครับ มีซุปเปอร์ควายด้วยครับมีควายเต็มเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอาจารย์เฉลิมชัยครับครับ ก็ตามกันมาถึง
ตัวเนาะ
โอ้ใช้ผู้หญิงครับ
มาแป้งอ่ะ
โอ้ควายหายไปไหนหมดละ
สัตว์แล้วมึงมาส่องกูมาว่า
ควายอยู่ทางปุ่น มุมถ่ายรูปมีเยอะเลยนะครับมีเลี้ยงกุ้งด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ากุ้งอะไรกุ้ง lobster หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่าผมเรียกถูกหรือเปล่า โอ้มีปลาดุกด้วยครับ มันจะมีสวนองุ่นด้วยนะ นี่ครับ มี โดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่า โดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่า เขาเลี้ยงไก่นะครับไม่ใช่มีแต่ควายอย่างเดียวนะ เลี้ยงไก่นะครับ เชิญให้อาหารไดโนเสาร์ แล้วจะให้อะไรกินเนี่ย ก็เหมือนจะมีทางเข้านะผมว่า ให้อาหารไดโนเสาร์ก็ เหมือนน่าจะเข้าได้นะครับนี่ครับมีรูข้างใต้นี้ โอ้ นี่ผมอยู่ในท้องไดโนเสาร์เนี่ย มีไฟด้วยนะเปิดไฟได้ ก็เข้ามาถ่ายรูปได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายดูข้างหน้าดู ฮึบ ชิวๆนะครับวันนี้ นั่งอยู่ เหมือนได้เลี้ยงไดโนเสาร์อยู่ทุ่ง นาที่มี ควายมีสัตว์อยู่นะก็ถือว่า เงียบสงบดี มีโดนัลด์ทรัมป์ ยืน เหม่อมองบนท้องฟ้านะครับมีลูฟี่เป็นเพื่อนอยู่ข้างๆแล้วก็มีธานอสอยู่ด้วยนะครับธานอสนะครับธานอส มีหุ่นฟางนะครับอันนี้ทำมาจากฟางนะครับ ดู detail ใกล้ๆครับโอ้เป็นฟางแล้วก็มีเหมือน ตะข่ายนะครอบอยู่ ก็เป็นลิงนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร ก็มีบันไดก็ขึ้นไป ถ่ายรูปได้ครับ ฟึส นี่แบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ชอบไหมครับ ควายชมพูนะครับ ใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะกันได้นะครับ อยู่ระหว่าง จังหวัดพะเยากับเชียงรายนะครับ ก็ก่อนถึงอำเภอเทิงนะครับ ทางไปภูชี้ฟ้าครับถ้าใคร ขึ้นมาเที่ยวเหนือก็มาแวะกันได้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ติดตามช่อง Sai_Cycling ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ